สวัสดีครับทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะพิทิศเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดทีเดียวพอนะ <laughs> อย่ากดสองที เดี๋ยวจะหายกันไป ท่านผู้ชมครับวันนี้ตามหงส์ลงสนามนะครับ เราว่ากันถึงแม่ทัพดอยช์แลนด์ในมือของบอสดัตนะครับ นั่นก็คือนักบอลเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตนะแต่ฟุตบอลรุ่นใหม่นะหลายคนเป็นประเภทไฮบริดนะครับทะยานเหลี่ยมมุมไหนเนี่ยปรับองศาได้อย่างน่าสนใจ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือพวกเขาเรียกแนวพวกฤาษีดัดตนนะครับ ฟลอเรียนเวียสก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ เป็นหนึ่งในนั้น เขาอาจจะนะครับ ไม่ได้เล่นแล้วในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดในการที่แจ้งเกิดกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับ ก็นับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาเป็น gen ที่สาม ที่ชัดเจนแล้วก็จัดเจนที่สุดในยุค สิบ ปีหลังนะครับของขุนแข้งแห่งห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนโลกลูกหนังรู้จักเลยครับว่าห้างยาเนี่ยไม่ได้มีดีแค่เภสัชกรนะครับ คนที่หนึ่งก็คือยูเดนบรันต์คนที่สองก็คือไคฮาวเวตส์นะครับ ก่อนจะมาเป็นฟลอเรนเวียสซึ่งเป็นผลผลิตชั้นดีที่บ่มเพาะมาจากไบอารีนานี่ครับ ทั้งหมดเป็นตัวรุกที่น่าสนใจ แต่ที่น่าสนใจกว่าก็คือ เมื่อพวกเขาย้ายออกมาจากอ้อมกอดของอูลิชฮาบาลัน หรือว่าไบอารีนาแล้วเนี่ย ทุกคนแทบไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดเลย เพราะนั้นวันนี้ผมจะพูดถึง สาม คนนี้ แล้วก็อนาคตที่จะก้าวต่อไปของฟลอเรนเวียสในถิ่นแอนฟิลด์นะครับ ซึ่งจะเริ่มสตาร์ทในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือเกมเปิดสนามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการและท่ามะกาจ้า บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น Suzuki Carry Drive Your Dream เคียงคู่ทุกธุรกิจ ท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นเลยฝากไว้ด้วยนะครับ กับหนังสือ Champions ทเวนตี้ เอ็กซ์ นะครับของ บีแหลมสิงห์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังจัดส่งให้กับทุกท่านที่จับจองมานะครับ ส่วนท่านสามารถสั่งซื้อได้รอหน่อยนะครับ เร่งสุดๆแล้วในตอนนี้ช้าหน่อยต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เป็นเขาเรียกว่างานกิจกรรมในครัวเรือนนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับทริปทัวร์ตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์เข้าสู่ปีที่ สิบสอง กับบีแหลมสิงห์นะครับ เราจะไปดูเกมแดงเดือดที่สนามแอนฟิลด์กันนะครับ เกมแดงเดือดที่สนามแอนฟิลด์รับรองว่าสนุกและมันแน่นอนครับ ดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์นะครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แล้ววันที่ ยี่สิบแปด สิงหาเนี่ยลุ้นกันด้วยกับการจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ถ้าถ้าตรงขึ้นมาแล้วมีที่แอนฟิลด์ในกลางสัปดาห์ตามที่คาดการดูกัน สอง เกมนะครับ ก็ซื้อตั๋วเพิ่มกันไปนะครับ เอาละครับว่ากันถึง สาม คน ซึ่งถือว่าในรอบ สิบ ปีหลังเนี่ยนะครับออกมาจาก ถิ่นไบอารีนานะครับแต่ละคนก็มีเส้นทางที่แตกต่างกันออกไปแต่อย่างที่ผมบอกนะครับทุกคนแทบจะไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองแจ้งเกิดเลยนะครับ เริ่มจาก ยูเลนบรันต์ก่อนนะครับยูเลนบรันต์เนี่ยไม่พ้นน้ำสักทีที่ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะในถิ่นซิกแนลอดูนาพาร์คนะครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยขยับตำแหน่งไปมากมายเหลือเกินทั้งที่ตัวเขาเนี่ยชอบเล่นอยู่หลังกองหน้าแต่พอเริ่มต้นการเดินทางไปยังดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับเขา ตำแหน่งเนี่ยต้องบอกเลยว่าชนโครมกับมาโกรอยส์เลย แต่เวลานี้นะเวลานี้เนี่ยในแผนงานของนิโก้โควัชนะครับกุนซือคนปัจจุบัน สาม สี่ สอง หนึ่ง เขายืนตรง เลขสองนะครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง น่าสนใจคือก่อนหน้านี้เนี่ยกุนซือของ เลเวอร์นะครับ เอ่อขออภัยครับกุนซือของดอร์ทมุนด์เนี่ยบรันต์เนี่ยอยู่กับหลายต่อหลายคนมากเลยทีเดียวนะครับโอ้โหเยอะจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยบรันต์อยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะครับเล่นร่วมกับคาริมอเดเยมี่โดยมีไซอูกิราซี่นั้นอยู่ตรงนี้พอดีจริงๆตำแหน่งที่แจ้งเกิดของบรันต์เองเนี่ยนะครับก็คือ นี่ต้องเรียนอย่างนี้เลยนะครับว่ามาจากจุดนี้เช่นเดียวกันก็คือจุดที่อยู่ตรงนี้แหละ จุดที่อยู่ตรงนี้ แต่ว่ามักจะยืนคนเดียวในตอนนั้นเนี่ยเลเวอร์จะปรับเล่นแบบนี้กลางคู่นะครับก็บรันต์อยู่ตรงนี้เพราะนั้นแล้วไม่ค่อยได้เล่นสักทีในตำแหน่งนี้มันติดนู่นติดนี่เขาเล่นมาหมดแล้วนะครับใน จุดต่างๆเพราะนั้น นี่คือสิ่งหนึ่งที่ น่าเห็นใจเมื่อออกจาก ถิ่นเดิมแล้วไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่ถนัด คนที่สองครับคนต่อมาก็คือไคฮาวเวตนะครับไคฮาวเวตเนี่ยเป็น box to box play ชั้นเยี่ยมเลยที่ประจำการด้านขวาในระบบ สี่ สาม สาม ตำแหน่งที่ดีที่สุดของไคฮาวเวตครับตอนที่อยู่กับทาง เลเวอร์คือตำแหน่งนี้ box to box ทางด้านขวา box to box ทางด้านขวานี้นะครับ แล้วเขาเล่นตำแหน่งนี้ดีมากจนถึงขั้นที่มันมีวันหนึ่ง ผมเนี่ยกำลังบรรยายอยู่นะครับบรรยายว่าแล้วก็เช็คชื่อกันแล้วก็ข่าวมันมาว่าแม่เนี่ยไม่ให้มาเตะบอลเนื่องจากวันนั้นเนี่ยติดสอบนะครับทีมเนี่ยถึงขั้นที่ว่าเล่นไม่ออกกันเลยทีเดียวนะครับในเวลานั้นเพราะว่าแม่ก็ยังไม่แน่ใจว่าลูกเนี่ยจะก้าว โลดโผนโจนทะยานได้ขนาดไหนในวงการฟุตบอล แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องให้เรียนด้วยนะครับสุดท้ายแล้วเขาก็มาได้สำเร็จประเด็น มันมาจากช่วงที่ไวรัสระบาดโคโรนาไวรัสเขาถูกดันขึ้นมาเล่นเป็น กองหน้าตัวเป้าเหมือนเป็น false nine นะครับเล่นแทนเควินโฟลันซึ่งตอนนั้นโฟลันเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดก็คือติดโควิดนี่แหละนะครับ กลายเป็นว่าเป็นภาพจำเนื่องจากเล่นได้กระทั่งถูกขายมายังอังกฤษ ตำแหน่งเดิมนั้นเนี่ย เชลซีไม่มีให้เล่นฮะเชลซีไม่ได้เล่นแบบนี้ แล้วก็ถูกดันไปเป็นหน้าหลอกตัวนี้แหละครับ ก็คือ false nine ให้กับ game plan ที่พี่สองโทมัสทูเชลหรือว่าโทมัสทูเคิลที่โลกรู้จักเนี่ยนะครับ ให้จับมา ซึ่งเป็นกุนซือบ้านเดียวกัน แล้วปั้นให้เล่นตรงนี้เนี่ยจนยิงประตูชัย ในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ตรงนั้นแหละครับ ผู้คนลืมตำแหน่งเดิมของไคฮาแวร์ตซ์ไปจนหมดสิ้นเลย ยิ่งมาอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยไม่วายคล้ายกับสถานการณ์ในยุคต้นของบรันต์ในดอร์ทมุนด์ฮาแวร์ตซ์เนี่ยชนเต็มๆ กับเจ้าที่นั่นก็คือกัปตันทีมอย่างมาร์ตินโอเดการ์ด สำคัญก็คือเวลานี้ครับท่านผู้ชม หลังจากบรันต์ออกมา หลังจากฮาแวร์ตซ์ออกมา มันมาถึงยุคของกุมารทองห้างขายยาอย่างฟลอเรียนเวียสแล้ว ซึ่งเป็นหนึ่งในดาวโรจน์ระดับท็อปของโลกลูกหนัง เลือกมาอยู่กับลิเวอร์พูลที่พระยี่ห้อแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพัน ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กลายเป็น นักฟุตบอลที่ค่าตัวถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ คนที่สิบ ของวงการฟุตบอล นั้นสำคัญจริงๆ ณ เวลานี้ สไตล์ของเลเวอร์คูเซนที่ตัวของฟลอเรียนเวียสนั้นเล่นมา ก็แตกต่างกับลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอ สล็อตอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ส่วนที่นี่เนี่ยเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือว่า สี่ สาม สาม เพียงแต่ว่ายุทธวิธีที่สล็อตใช้กับลิเวอร์พูลนั้น มันมีความละม้ายคล้ายคลึงกับที่ทีมชาติเยอรมนีของยูเลียนนาเกิลสมันเนี่ยเลือกใช้อยู่บ่อยๆนะครับ แผนที่เวียสเติบโตขึ้นมา ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเวียสอยู่ตัวนี้นะครับ อยู่ตัวนี้เป็นตัวลุยยืนอยู่หลังกองหน้า ตรงนี้นะครับ ยืนอยู่หลังตรงนี้ เพราะนั้น ภาพจำของหลายคนดันไปจำแมตช์ ที่ เล่นหน้าหลอก แล้วก็ เป็น false nine ในเกมใหญ่ที่ชนะบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยสามประตูต่อศูนย์ซึ่งวันนั้นเนี่ยโทมัสทูเคิลเป็นกุนซือของ ทางบาเยิร์นแล้วก็จับให้มันชน คือพูดง่ายๆว่ากะตบเลเวอร์อะแต่ว่าตบไม่อยู่แล้วเลเวอร์เนี่ยแสบถอดหน้าซึ่งสลับกันเล่นระหว่างพาทริกชิกกับ ทาง โบนิเฟสเนี่ยออกไปแล้วให้เวียสเล่นคนไปจำมันนั้นเลยนะครับจำมันนั้น ซึ่งโดยปกติเนี่ยเวียสจะเล่นแบบวิ่งตีคู่นะครับคนที่เล่นกับเวียสตรงนี้เนี่ยที่ลงตัวที่สุดเนี่ยก็คือโยนาสฮอฟมันในครึ่งซีซั่นแรกฤดูกาลที่ไร้พ่ายของบุนเดสลีกา สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ก่อนที่จะประสานเปลี่ยนตัวเรียบเรียงเสียงประสานใช้อามีนอาร์ตลี่บ้างนะครับนาธานเทลล่าบ้างหรือว่าอดัมโลเซกก็เคย แต่อย่างที่บอกครับอันนี้จังครับภาพจำดันอยู่ไปเป็นตรงนี้เป็น false nine ซะแล้วทุกคนก็เห็นละ ภาพชัดเลยที่ลิเวอร์พูลอุ่นเครื่องกับมิลานชัดเลยครับ ซึ่งซึ่งมันไม่เกี่ยวกับสกอร์นะแต่ธรรมชาติเนี่ยมันขาดหายไป เวลานี้ เวียส กำลังปรับตัวอย่างมาก ทั้งที่คนที่เคยเล่นแบบตีคู่มานะครับต้องขยับห่างออกไปจากเดิมแต่มีทางเลือกคือซ้ายสองขวาอีกสองอยู่เสมอณเวลานี้นะครับแล้วเวียสเองถูกเล่นเป็นมิดฟิลด์แนวแบบ dynamic ใหม่นะครับก็คือต้องเคลื่อนลงมาเพื่อเชื่อมกับสองมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลซึ่งปัจจุบันเนี่ย ถอยหลัง มากกว่าเดิมนะครับถอยหลังมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าคู่กลางของลิเวอร์พูลณเวลานี้เนี่ยอยู่ต่ำ ต่ำมากเนื่องจากขวาเนี่ยฟริมปงครับปงปงก็เตรียมที่จะจุดระเบิดตรงขอบตรงนี้ ทางสามนี่ก็ต้องโลมาเคอร์เคสก็ต้องอ่านตรงนี้อยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันแล้วก็โลไปมาเพราะฉะนั้นคู่ตรงนี้มันจะดั้มลงมาลึกนิดนึงทำให้เวียสเนี่ยมีพื้นที่ตรงนี้จะเป็นคนที่คอย connect แล้วก็เชื่อมต่อให้กับเกมของลิเวอร์พูล แต่ข้อหนึ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่าที่ผมบอกว่าวิ่งแล้วตีคู่เนี่ย เขาปกติเนี่ยจะเห็นแค่ข้างเดียวแต่ตอนนี้จะเห็นสองข้างทั้งซาร่าเองแล้วก็กักโบโดยที่มีตรงนี้ก็มีเคอร์เคสตะบึงขึ้นมา ส่วนปี๊ดขึ้นมาทางนี้ก็คือเพื่อนเก่าที่ดังกันขึ้นมาอย่างฟริมปงและข้างหน้า มีอูโก้เอกิติเก้คอยเล่น ต้องบอกเลยนะครับว่า นาทีนี้มีนอกจากจะมีคนวิ่งตีคู่แล้วแต่ไม่ได้วิ่งขนานนะ จะมีวิ่งตามมาอีก ห้าหก หลา แน่นอนต้องให้เวลาการปรับตัวทั้งเวียสรวมไปถึงอูโก้เอกิติเก้กองหน้าจากไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตด้วย สองดาวโรดจาก top ห้า บุนเดสลีกามาทำงานร่วมกันที่แอนฟิลด์นะครับส่วนอีกคนนึงก็คือเบนจามินเซสโกจากไลป์ซิกก็มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้าว่าอีกสองคนเนี่ย ที่ไม่อายุไม่เกินยี่สิบสามปีเนี่ยนะยังอยู่ในบุนเดสทั้งไมเคิลโอลิเซ่ของไบเยิร์นและอีกคนหนึ่งก็คือนิกวอเตอร์มาเดอร์ซึ่งโดนจีบอย่างหนักมากของไบเยิร์นณเวลานี้ที่อยู่กับสตุตการ์ดนะครับ เราในเทรดเนี่ยอย่างที่บอกเราว่ากันตามเชิงทิศทางของเวียสเนี่ยค่อนข้างบวกนะครับด้วยสไตล์การเล่น และด้วยนักบอลชั้นดีที่อยู่รอบข้างทำให้งานของเขาเนี่ยง่ายขึ้นในการปรับตัวแล้วการที่ดึงฟริมปงมาด้วยเนี่ยมันทำให้ ผมว่าทุกอย่างที่มันเกึงตึงเนี่ย มันเบาลงนะครับอย่างไรก็ตามครับอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญเนี่ย เมื่อเล่นไปแล้วเนี่ยต้องเอาเงินหนึ่งร้อยล้านมาแบก บนหลังไว้ด้วยตัวเขาอาจจะบอกครับว่า นี่มันไม่ไม่ไอ้นี่หรอกเป็นการซื้อกันเองระหว่างสโมสรเขาไม่เกี่ยวแต่จริงๆแล้วมันอยู่ในใจเสมอนะครับแล้วสื่อมวลชนปากตะไคร้ที่อังกฤษเนี่ยไม่เคยเป็นสองรองใครในโลกา และไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะต้องต่อสู้ไกลบ้านด้วยความเป็นเยอรมันด้วยนะฮะแล้วมาเล่นในอังกฤษ แต่เส้นทางที่มันขีดเอาไว้ให้สู้ซึ่งโดยปกตินักบอลเยอรมันตัวรุกจะไม่ใช่สไตล์นี้นะครับจะไม่ใช่สไตล์นี้ตอนนี้มีสองคนเลยก็คือจามาลมูเซล่าอีกคนหนึ่งนะ <laughs> นะฮะจามาลมูเซล่านี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งซึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่า ห้าหกคนเนี่ยที่อยู่ในในรุ่นเยอรมันเนี่ยมาที่นี่แล้วสามอยู่แอนฟิลด์สองนะครับ คือบู๊อย่างนี้แหละน่าจะถูกใจ พระคุณพระเดชของแฟนบอล น่าจะมีวิธีการบางอย่าง ของอาร์เนอร์ชล็อตที่ผมชแวบแอบเห็นนะครับนั่นก็คือการ diamond ในเกมรุกนะครับ diamond แดนบนในเกมรุกซึ่งเราเห็นแล้วว่าโดยปกติลิเวอร์พูลจะเล่น สี่ สอง สี่ ก็ต่อเมื่อสตาร์ทเกมรับใช้ สี่ คนขึ้นไปจั่วบนเลยนะครับในปีที่ผ่านมาในครึ่งซีซั่นแรกแต่ซีซั่นนี้เราอาจจะได้เห็นว่าเล่นเกมรุกเป็นสี่คนนี้เลยนะครับที่อยู่ข้างบนเป็นแบบนี้เลยเพราะนั้นแล้ว พื้นที่ว่างตรงนี้แหละ สำคัญสำคัญ สำคัญยิ่งและเวียสจะเป็นกลไกเป็นเครื่องจักรชิ้นสำคัญของทีมว่าจะขนาดไหนนะครับก็เท่ากับว่าเวียสเนี่ยโอเคแหละ วิ่งมากกว่าเดิมแต่ในทางกลับกันจะมีตัวที่ช่วยเขาแนบเกมมากกว่าเดิมนะครับนี่คือทิศทางที่จะเป็นไปได้น่าสนใจด้วยเพราะว่าหมายเลขเจ็ดสถานโลกของแอนฟิลด์เนี่ยมันเป็นเบอร์ที่โอ้โหใครก็รู้ครับว่ามันเป็นเบอร์ใหญ่ประจำทีมนี้นะครับ และเชื่อว่าต้องให้เวลา ผมมองว่าเด็กคนนี้มาตั้งแต่บรรยายมาตั้งแต่ตอนที่เขาเดบิวต์นะครับ ต้องบอกว่าพิษสงร้ายจะคลายได้มากกว่านี้ต้องให้เวลาสำหรับโฟเรียนเวียสนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับบีแหลมสิงห์ทีวีครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะพิทิศเอ้ยสวัสดีจ้า อีกหนึ่งคือหงแดงอีกหนึ่งคือปีศาจแดงโคจรมาปะทะกันความเร้าใจย่อมอุบัติ บีแหลมสิงห์ภูมิใจเสนอทริปตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์ปีที่สิบสองแชมเปี้ยนทัวร์ศึกแดงมันเดือดลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ สเตเดียมทัวร์สองสนามผู้ยิ่งใหญ่แห่งนอร์ทเวสต์แอนฟิลด์และโอลด์แทฟฟอร์ดคลองแห่งตำนานเส้นทางรถไฟในประวัติศาสตร์ ห้า จุดสุดคลาสสิก Home of Champions และเช็คอินสโมสรแรกของโลก แปด วัน ห้า คืน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เที่ยวอย่างฟินกินอย่างดี จองด่วน ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สาม สี่ สี่ เก้า หรือที่ ไลน์ แอด แอท บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี take care เต็มที่ด้วยสโลแกนดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังจ้า อย่าลืมมาเที่ยวแอนฟิลด์กับผมครับ แชมเปี้ยนที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับการฉลองชัยอันใหญ่ยิ่ง บีแหลมสิงห์บุกเมืองผู้ดีบันทึกทุกช่วงเวลาสุดยอดตลอดซีซั่น กับ Pocket Ball ฉบับใหม่ Story สีแดงเล่มสี่ Champions ทเวนตี้ เอ็กซ์ จากอิสตันบูลสู่เมอร์ซีไซด์ ยี่สิบ ปีผ่านมากับสองแชมป์สุดมหัศจรรย์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลบันทึกไว้ในคราวเดียว สั่งจองได้วันนี้ที่ ไลน์ แอท บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม อย่าลืมด้วยสโลแกนของเรา ดูแลดุจญาติมิตร แต่คิดตังจ้า
จองเลยนะค้รับ
อู แชมเปี้ยน